ถึงภาวะวัยทองของผู้หญิงนะคะ วัยทองก็คือภาวะที่ผู้หญิงเข้าสู่วัยหมดประจำเดือนนะคะ โดยรังไข่เนี่ยจะหยุดสร้างฮอร์โมนของเพศหญิง นั่นก็คือฮอร์โมนเอสโตรเจน แล้วก็ฮอร์โมนโปรเจสเตอโรนนะคะ เมื่อไหร่ที่ร่างกายของเรานะคะ ไม่มีฮอร์โมนนะคะ หรือลดน้อยลงตรงนี้นะคะ ก็จะทำให้เกิดปัญหา มากมายเลยนะคะ ปัญหาต่างๆนะคะ กับระบบภายในของผู้หญิงนะคะ เดี๋ยวเรามาสังเกตดูกันว่ามีอาการอะไรบ้างนะคะสำหรับผู้หญิงที่ อยู่ในภาวะวัยทองนะคะ อย่างแรกเลยนะคะ ที่เป็นปัญหาเยอะที่สุดก็คือในเรื่องของน้องสาวแห้งนะคะ ไม่มีน้ำหล่อลื่น ตรงนี้นะคะ ก็จะทำให้ผู้หญิงเรารู้สึกเจ็บแสบเวลามีเพศสัมพันธ์และรู้สึกเบื่อ ไม่มีอารมณ์ร่วมกับคุณสามีนะคะ ไม่อยากที่จะเอ่อทำกิจกรรมเอ่อเรื่องบนเตียงเลยนะคะ ก็จากปัญหานะคะ ดูเหมือนว่าจะเป็นปัญหาเล็กๆตรงนี้ มันจะอาจ มันจะเป็นปัญหาที่ลุกลามไปถึงปัญหาการใช้ชีวิตคู่ได้ ปัญหาเอ่อเรื่องบนเตียงได้นะคะ เพราะว่าคุณผู้ชายเขายังคงมีความต้องการอยู่นั่นเองนะคะ แล้วก็ปัญหาในเรื่องของผิวพรรณนะคะ แห้งนะคะ แห้งกร้านนะคะ กลางคืนเราจะรู้สึกนอนไม่หลับ นอนหลับยากนะคะ แล้วตื่นเช้าตื่นเร็วอีกนะคะ ก็จะทำให้เรารู้สึกเพลียงัวเงีย รู้สึกไม่สดชื่น ร่างกายไม่กระปรี้กระเปร่านะคะ แล้วก็อาการร้อนวูบวาบนะคะ ตอนกลางคืนนะคะ หรือบ้านหมุนเวียนหัวนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งอาการที่สร้างความเอ่อ ไม่สบายเนื้อไม่สบายตัวให้กับผู้หญิงเรานะคะ อาการร้อนวูบวาบอะไรเหล่านี้นะคะ และ ผิวพรรณนะคะ ที่มันขาดความยืดหยุ่นนะคะ หลายๆสิ่งหลายๆอย่างเลย เราลองสังเกตตัวเองดูนะคะ ว่าวันนี้เรามีอาการเหล่านี้ไหม ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้เอ่ออายุยังไม่ถึงที่เขาเรียกว่าวัยทองเนี่ย ถามว่ามันมีโอกาสที่จะเป็นปัญหาเหล่านี้ไหมนะคะ มีโอกาสได้ค่ะ เพราะว่านอกจากอายุที่เพิ่มขึ้นและทำให้ฮอร์โมนเพศหญิงของเราลดน้อยลง หรือว่าอยู่ในช่วงวัยทองที่ฮอร์โมนไม่ผลิตแล้วเนี่ย ก็ภาวะความเครียดความกังวลต่างๆนะคะ ก็ทำให้ผู้หญิงเนี่ยมีภาวะฮอร์โมนที่ลดลงหรือว่าแปรปรวนฮอร์โมนสวิงนะคะ ทำให้มีปัญหานะคะ ในเรื่องของระบบฮอร์โมนได้ด้วยเช่นเดียวกัน พอฮอร์โมนมีปัญหาหลักๆเลยหลายๆคนก็จะมีปัญหาในเรื่องของทั้งทางด้านร่างกายแล้วก็จิตใจด้วยนะคะ รู้สึกเบื่อสามีรู้สึกแบบไม่มีอารมณ์ร่วมนะคะ อันนี้คือเป็นความรู้เอ่อเป็นปัญหาทางด้านจิตใจนะคะ อารมณ์ความรู้สึกอะไรเหล่านี้นะคะ แต่ในด้านทางด้านร่างกายก็เหมือนน้องสาวเราแห้ง เราก็จะรู้สึกแบบมันเจ็บมันแสบนะคะ ไม่อยากที่จะเอ่อ มีกิจกรรมกับคุณสามีตรงนั้นนะคะ และปัญหาอื่นๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นน้องสาวหลวมน้องสาวหย่อนยานนะคะ ก็มีผลมาจากภาวะวัยทองตรงนี้ด้วยเช่นเดียวกัน ด้วยความที่เราอายุเพิ่มขึ้น แล้วก็ฮอร์โมนมันลดน้อยลง ไม่มีอะไรเข้าไปแบบว่าหล่อเลี้ยงนะคะ ภายในช่องคลอดของเรานะคะ ก็ทำให้ ช่องคลอดของเราเนี่ยบางลงนะคะ แห้งบางลงนะคะ ก็ทำให้เกิดความแห้งฝืด เวลามีเพศสัมพันธ์ก็จะรู้สึกเจ็บแสบ มีจะทำให้ลุกลามไปถึงอาการแบบอักเสบแล้วก็ติดเชื้อได้นะคะ และอาการติดเชื้อเหล่านี้นะคะ มันลุกลามไปเป็นมะเร็งปากมดลูกอะไรได้อีกหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเลยในวันนี้นะคะ เราก็จะสามารถที่จะดูแลนะคะได้ด้วยสมุนไพรเชว่าใครที่มีปัญหาเหล่านี้นะคะ เชว่านะคะทานเพียงวันละหนึ่งแคปซูลก่อนนอนเท่านั้นนะคะ ทานหนึ่งแคปซูลก่อนนอนนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวช่วยดูแลฟื้นฟูปรับสมดุลฮอร์โมนภายในร่างกายของผู้หญิงและดูแลสุขภาพภายในของผู้หญิงแบบแบบองค์รวมเลยนะคะ ตัวนี้คือทานดีมากนะคะ ใครที่มีปัญหาอย่างที่เราคุยกันเมื่อตอนต้นคลิปเมื่อสักครู่นะคะ จัดไปทานได้เลยหนึ่งซองเพียงสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นนะคะ เอ่อ เริ่มเห็นผลตั้งแต่ซองแรกเลยนะคะ โปรโมชั่นเจ็ดเดือนนะคะ ทานได้ถึงสามสิบหกวัน แปดร้อยห้าสิบบาท ส่งฟรีทั่วประเทศ และถ้าหากว่าใครนะคะที่รับสี่ซองนะคะ อ่า คุ้มไปอีกนะคะ สามซองทานได้สามสิบหกวัน สี่ซองทานได้สี่สิบแปดวัน จ่ายเพียง หนึ่งพัน บาทเท่านั้นนะคะ ใครสนใจนะคะ ทักปรึกษาสอบถามทางแชทได้เลยค่ะ